สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่ติดริมน้ำแม่น้ำท่าจีนนะครับ ตอนนี้ก็แดดแรงมากเลย ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดดอนหวายครับ อันนี้คือบรรยากาศรอบข้างนะครับ สวยงามมาก ติดแม่น้ำเลย ตอนนี้กำลังรอเรืออยู่นะครับ ก็เดี๋ยวเรือมาแล้วเดี๋ยวก็จะพาไปชมที่ดินกันครับ ตอนนี้ผมก็นั่งเรือมาแล้วนะครับ เรือก็ออกมาเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ลองดูวิวข้างๆ สวยงามเลยครับ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเราก็ไปถึงที่แล้ว อยู่ใกล้มากเลยครับ สำหรับที่แปลงนี้นะครับผมซื้อมาก็ประมาณ 4 ปีแล้ว ขนาดพื้นที่อยู่ที่ 200 ตารางวา หน้ากว้างติดแม่น้ำอยู่ 27 เมตรนะครับ ตอนนี้ก็วันนี้จะมาดูว่าสภาพตลิ่งเป็นยังไงบ้าง โดนกัดเซาะไปเยอะหรือเปล่า แล้วก็อาจจะทำเขื่อนหินมาสำรวจพื้นที่ก่อนนะครับ ที่ดินนะครับก็จะเริ่มตั้งแต่ที่มีเขื่อนหินปูนกว้างไปถึงต้นมะม่วง 27 เมตรครับ ขอบคุณที่รับชม อย่าลืมติดตามตอนต่อไปนะครับ